โลกมันกำลังจะเปลี่ยนแต่โควิดเหมือนมาเร่งให้เร็วขึ้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยเขาจะเจอช่องทางเยอะมากแล้วตอนนี้ก็สังเกตนะคะว่า อาชีพต่างๆที่เกิดขึ้นมักจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์เสมอเลยรู้สึกว่าถ้าเราไวต่อกระแสนะโควิดคือวิกฤตอย่างหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสได้เหมือนกันถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะมองเห็นว่าโอกาสคืออะไรในวิกฤตเนี่ยเชื่อว่าทุกคนจะสามารถปรับตัวแล้วก็อยู่รอดต่อไปได้ค่ะสำหรับโลกภายในนะคะความจริงแล้วโควิดเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแต่ว่าในการที่เราต้องใส่แมสซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนไทยไม่คุ้นเคยเวลาเราเป็นหวัดเราออกไปข้างนอกเราไม่ได้ระวังตัวในเรื่องนี้ทุกวันนี้รู้สึกว่าโรคหวัดธรรมดาคนจะเริ่มเป็นน้อยลงเพราะว่าเราได้ใส่แมสเพื่อป้องกันตรงนี้ด้วยปัญหาต่างๆมันมีความดีซ่อนอยู่คือต่อแม้ตัวเราเนี่ยจะหวั่นไหวหรือว่าจะกังวลถ้าเราตั้งมั่นแบบเราตั้งหลักถูกแล้วก็รับมือถูกอะค่ะเรารู้ว่าจริงๆแล้วเรายังมองหาข้อดีของวิกฤตได้ นอกจากทางกายภาพเนี่ยทางจิตใจก็ช่วยเราได้เหมือนกันนะคะไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบกังวล 100% แต่ที่แน่ๆคืออย่ากาดตกต้องระวังตัวเอง
ถ้าในช่วงที่ผ่านมาโควิดช่วงแรกเนี่ยมันเห็นชัดมากว่าปกติการที่เราทำงานออกไปเจอคนข้างนอกเนี่ยเราทำงานได้อย่างราบรื่นเนอะแต่พอมันเกิดโควิดปุ๊บเนี่ยเรากลับมาอยู่ที่บ้าน การอยู่ที่บ้านมันได้กลับมาทบทวนว่าจริง ๆ แล้วอะไรที่มันสำคัญกับการใช้ชีวิตของเราจริง ๆ อาหารที่มันควรจะกินอ่ะมันควรจะเป็นแบบไหน การเดินทางมันจะมากน้อยแค่ไหนมันถึงจะเหมาะกับชีวิตเรา เราจะดูแลพ่อแม่ยังไง พอมันทบทวนอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็จะเห็นถึงค่าใช้จ่าย เห็นต้นทุนที่มันจำเป็นจริง ๆ สิ่งที่ฟุ่มเฟือยเนี่ยมันก็จะถูกตัดออกไป อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นจากโลกข้างนอกเนาะ ในขณะเดียวกันโลกข้างในมันก็จะชัดเจนแล้วว่า อ๋อ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ย เราจะปรับตัวยังไงต่อไป เราจะเลือกรับงานยังไง ข้างในมันมีความมั่นคงเพิ่มขึ้น มันพร้อมที่จะละบางอย่างทิ้งได้ง่ายขึ้น แล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันสำคัญกับเราจริง ๆ ในการใช้ชีวิตนี้
เปิดใจเพื่อปรับสมดุลเนี่ยครับหลายครั้งเนี่ยเรามักจะพุ่งไปที่ภายนอก ไม่ได้เปิดใจที่เรา เช่นโรคระบาดมาต้องกำจัดเชื้อ ฝุ่นควันมาต้องหาทางกำจัดฝุ่น หรือแม้กระทั่งแบบปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วก็ไปเร่งแก้ไขภายนอก จริงๆหลายอย่างที่เราไปมุ่งเน้นภายนอกแต่เราไม่ได้กลับมาเปิดใจว่าเอ๊ะเราปรับสมดุลที่ตัวเองหรือยังพื้นฐานเรามีภูมิคุ้มกันดีไหมหรือแม้กระทั่งว่าตัวเราเองอ่ะดำเนินชีวิตวิถีใหม่ได้สอดคล้องไหมเราแต่พึ่งการช่วยเหลือหรือพึ่งจากภายนอกแค่ไหน การที่เรากลับมาเปิดใจและปรับสมดุลได้นะครับมันช่วยให้เราทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเนาะหรือป้องกันโรคได้ด้วย มันก็ทำให้เรามีสมดุลที่ดูแลมิติด้านอื่นเนาะ ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องความสัมพันธ์การงานสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆ เวลามันสมดุลเนี่ยครับเรานอกจากจะไม่ป่วยหรือสุขภาพดีแล้วเนี่ยเราก็จะมีชีวิตที่มีสุขหรือเขาเรียกว่าสุขภาวะมากขึ้นและสุขภาวะมากขึ้นสมดุลมากขึ้นเนี่ยเป็นประโยชน์แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีในมิติต่างๆ เปิดใจปรับสมดุลจากภายในตัวเองนะครับคุณค่าภายในความรู้สึกความคิดต่างๆนะครับแล้วก็นำมาดูแล เรื่องร่างกายนะครับแต่ถ้าเราทำได้ดีกว่านั้นนะครับก็อาจจะดูแลสมดุลใกล้ตัวเราคนในครอบครัวความสัมพันธ์รอบตัวการงานที่เราทำหรือความรับผิดชอบต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมต่อส่วนรวมต่างๆนะครับมันเป็นเรื่องที่เราทำก็ยิ่งดีหรือถ้าร่วมมือกันทำก็ยิ่งเกิดประโยชน์ก็จะเป็นทั้งสมดุลทั้งตัวเองทั้งคนรอบตัวแล้วก็ทั้งโลกของเราครับ